ก็ขึ้นไม่ต้องกดโจ กดทีเดียวค่ะ
อืม
ตัวนี้จะเป็นหมวด หมวดแรก อันนี้หมวดสองของซักผ้าแบบไหนอันนี้ซักปกติ
อืมอืม
ผ้าสะอาดพิเศษอย่างเงี้ยแล้วแต่เราเลือกนี่
อืม
ส่วนหมวดนี้ซักเร็วล้าง ล้างและปั่นหมาดคือเราซักข้างนอก
อ๋อ
แล้วก็มาล้างในนี้ปั้นในนี้หรือว่าล้างมาหมดแล้วจะปั้นมาดอย่างเดียวก็ได้ค่ะหมวดนี้ อันนี้ล้างถังซักอาทิตย์สองอาทิตย์ล้างทีนึงก็ได้ค่ะ แต่น้ำไม่เห็นต้องพร้อม ค่ะ มันจะทำของมันเองเนี่ยตามเวลานี้เลย
เราก็ต้องทำสายต่อต่างหากเลยเนาะ
สมมติว่าจะซัก ใช่ค่ะต้องมีก๊อกถ้าจะเอาตั้งตรงนี้ต้องมีก๊อกตรงนี้
อืม
ให้มันอัตโนมัติบ่ต้องได้ทอด
สำหรับเครื่องของมันเลย
ใช่ค่ะ ห้ามทอดห้ามอย่างนั้นนะ
อืม
แต่มันทอดได้อยู่ไอ้ใส่นะ ถ้าถ้าซักปกติจ้ะ อันนี้เราสามารถปรับได้ เวลาซัก ล้างน้ำกี่ครั้งเราปรับได้เราจะเพิ่มในหมวดแต่แต่ละหมวดหนึ่งอ่ะเขาตั้งมาให้แล้ว
อืม
แต่อันนี้เป็นหมวดที่เราสามารถตั้งได้
ตั้งเวลาเองอะไรได้หมด
ได้ค่ะแต่
ปั่นก็ได้
แต่เขาก็ตั้งมาให้อัตโนมัติแล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่ละหมวดมันจะบ่เหมือนกันเห็นบ่พี่ มันจะบ่เหมือนกัน
เออ
แล้วแต่เขา แต่เขาตั้งมาให้แล้วพอเราเลือกปุ๊บอ่ะ เดี๋ยวนี้น้ำบ่มีหนูเลือกหมวดนี้เดี๋ยวปั้นมาด พอเราเลือกเสร็จเราก็กดตัวนี้ เครื่องก็ทำงานฝาก็จะล็อก
อืม
เปิดบ่ได้
โอ้ล็อกเลย
อันนี้หนูไปล็อกล็อกให้ดู
อืมไม่เป็นไร
เอาไว้เนี่ย
<laughs>
จังบ่เป็นรอยขีดก่อน
อันนี้ปรับได้ หรือหรือว่าร้อนแค่นี้
อันนี้สุดแล้วค่ะ
นี่สุดแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ หมุนสุดแล้ว
มันอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่อันนี้พอดีแล้ว
มันก็ไม่ร้อนไม่ร้อนมากไม่
อื ม พออุ่น
ใช่ค่ะสามพันแปดมันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ ส่วนตัวเนี้ย สามารถผ่อนน้ำได้ หรือปิดก็ได้
ๆเออ ลองก่อนอันนี้เครื่องถูกๆก่อนถ้าเราแบบโอเคแล้ว <laughs> มันเพิ่มได้ใช่ไหม เป็นกี่วัตต์อะไรเงี้ยเพิ่มเป็นหรือว่า
เราติดไปแล้ว
ไม่ไม่สมมุติถ้าเกิดปีต่อไปเกิดมันโปรด
ได้แต่ว่าต้องเปลี่ยนสาย
เปลี่ยนแค่สายเหรอ
สายต้องเป็นสายสี่
สุดสี่เลยเหรอโอ้ให้มันรองรับกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถ้าเราเปลี่ยนเครื่อง มันสุดได้แค่นี้ค่ะถ้าเปลี่ยนจากสี่พัน สี่พันห้าอย่างเงี้ยต้องเปลี่ยนสาย
โอ้
เพราะว่าสายเก่ามันจะใช้ไม่ได้มันจะทำงานหนักเกินสายอะมันจะไหม้
โอ้ โอ้โอ้โอ้ จริงจริงๆนะปกติเรารวมตรงนู้นนะแม่ฝนทีนี้พอดีให้เพื่อนมาทำใหม่ เมื่อคืน
อันนี้ มันจะปิดตัวล่างตัวบนก็ได้นะคะ
แยก
เปิดตัวนี้ไว้ ปิดตัวนี้ หรือว่าเปิดตัวนี้ไว้เอ้ย
อ๋อ
ปิดตัวนี้ได้หมด
อืมอืม โอเค
เดี๋ยวก็นี่เปิดไว้ใช่ไหม
ปิดเลย
เนี่ยหญิงเอามาตั้งตรงเนี้ยเอานี่ออก ออกไปเลยเนี่ย
ค่ะ
ลกเอาเครื่องซักผ้ามาตั้งตรงนี้เลย
เดี๋ยวเซ็นรับพื้นที่ก่อน ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ไป
ใหม่เอาใหม่
โอ้ย ไอ้หญิงมะกอก
อ่า
กอบ้านหญิงนี่มันดกจังเนาะ
ไม่ได้แล้ว
โอ้มีหลายต้นมะละกอเด็ก
เออต้นนั้นมันดกจังเนาะ
วางวางไว้เผื่อเขาอันนั่นผ่านนี่นะ
ให้มัน
เอา
ให้มันเขียว
เอามะละกอไปกินไหม
บ้านหนูเต็มเลย
ๆให้มันเหลืองๆหญิงให้มันเหลือง
เหรอ ฮะ
ให้มันเหลืองๆแล้วค่อยเอาไปวาง
กาแฟอะไรไหม
ไม่เป็นไรครับ
<laughs>
น้ำอุ่นถ้าเป็นหม้อต้มทองแดงมันจะร้อนกว่านี้นิดนึง
ดู
แต่อันนี้เป็นหม้อต้ม
แต่ต้องเลือกให้มันวัตต์เท่าๆกันเนาะถ้าจะเปลี่ยนใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ถ้าวัตต์สูงกว่านี้ต้องเปลี่ยน